สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้พามาเบิงข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวนะครับ นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ผมอยู่เทิงคันแท่นะครับ กะสิสูงประมาณนี้ ถ้าลงไปนี่ท่วมหัวเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ พามาเบิงสวยๆเลยครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ พูดนะ ขอบคุณพี่ลุงสางนะครับ สัสดีจังหวัดขอนแก่นนะครับ สัสดีอำเภอนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่นเป็นผู้ให้พันธุ์ข้าวนี่มานะครับ ก็งามนะครับ แต่ละรวงนะครับ เบิงดีใจนะครับ ดีใจหลายๆนะครับ ที่ได้ข้าวพันธุ์ดีๆนี่มาปลูกนะครับ ปีนี้นะครับ ผมก็สิได้แบบกินข้าวเหนียวดำที่เจ้าของปลูกเองนะครับ เบิ่งว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งเข้ามาได้นะครับ สั่งซื้อหรือสั่งเปลี่ยน <laughs> เอาเอาข้าวขาวมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิเอาเป็นว่าสิแบ่งปันให้นะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีอยู่ก็บ่เป็นหยังนะครับ มีอยู่ใกล้ๆบ้านนึงโอ้ยบ่เอานำดอกเด้อว่าซั่นก็บ่เป็นหยังครับ ก็เอาอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของนั่นล่ะอุดหนุนให้บ้านเดียวกันก็ก็ดีคือกันนะครับ นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอดพอใจอีหลีนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเฮ็ดเอ่อนาข้าวก่ำนะครับ ปกติที่เป็นเด็กน้อยก็เคยเฮ็ดอยู่ แต่ว่าส่วนมากสิเลี้ยงควายนะครับ <laughs> เลี้ยงควายให้พ่อกับแม่เป็นเป็นผู้ดำ ผมนี่สิเป็นผู้ไถนานะครับ แต่ว่าก็นี่แหละครับ ครั้งแรกที่เฮ็ดเองลงลงมือเอง แต่ว่าคุณผู้ชมครับ ผมว่านะ มันบ่ต้องการปุ๋ยอิหยังมากมายเลยครับ ผมใส่สองเทื่อครับไร่เนี่ยข้าวเหนียวนี่ไร่เดียว แต่ว่าผมใส่ปุ๋ยแค่สองเทื่อครับ เทื่อแรกใส่ประมาณเจ็ดโลนี่แหละนะครับ สูตรสิบหกแปดแปดครับ รอบแรก รอบที่สองผมใส่สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าครับ ประมาณสี่โลไร่เดียวนะครับ บาดนี้ว่าสิใส่อีก ปรากฏว่ามันตั้งท้องแล้วเลยใส่บ่ได้ครับ เพิ่นให้ใส่ก่อนข้าวออกรวงสามสิบวันว่าซั่นผมมาคำนวณเบิ่งแล้วอีกห้าวันหกวันมันก็ออกแล้วจังซี่นะ ผมเลยใส่บ่ทัน มันก็ออกมาอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กรุณากดติดตามหรืออย่าลืมนะครับ ถ้าผู้ใดอยาก ติดตามนะครับ ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกษตรที่ผมเฮ็ดอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ กดติดตามไว้เด้อครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ